ใครมีคำถามเชิญได้เลย5 นาทีนะครับ
5 นาที
อาการให้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ได้ครับผมก็วันนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นงานที่เรามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพกันครับผมโดยครั้งนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสได้เป็นตัวแทนขึ้นไปเป็นวิทยากรในงานครั้งนี้ด้วยครับก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจที่จะได้ถ่ายทอดความรู้อะไรต่างๆที่ผมได้ไปเรียนรู้มาครับเพื่อมาถ่ายทอดคนอื่นคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันด้วยครับ
ฝากถึงเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่นะครับว่าให้มาแบบว่าเรียนรู้หรือว่า ศึกษาเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพได้อย่างไรบ้าง
ได้ครับก็ขอฝากถึงทุกคนละกันครับผมสำหรับใครนะครับที่คิดว่าเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวเรานะครับผมบอกได้เลยว่าทุกคนคิดผิดครับผมเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็สามารถพบเจอได้ทุกวันตาม ทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันของเราเลยครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
พี่พี่สื่อมีคำถามอีกไหมคะ พูดถึงตอนที่เราต่อบทกับพี่เจนนี่ที่ไลฟ์สดความรู้สึก
อ๋อวันนั้นก็ยังเขินอยู่ครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอพี่เจนนี่ตัวจริงแต่ก็ยังเขินอยู่ครับก็มีได้เล่นแบบ เป็นซีน comedy หรือว่า โรแมนติกนิดนึงครับแต่จะไม่ได้เล่นซีนดราม่าครับผมเพราะว่าพี่นายกับพี่ไก่เนี่ยเขาอยากจะเห็นมุมมองอะไรต่างๆในตัวผมกับพี่เจนนี่เพิ่มเติมครับผมก็เลยเล่นเป็นซีนโรแมนติกซะส่วนใหญ่ก็เลยเขินนิดหน่อยครับ
ที่ความรู้สึกในการไลฟ์สดผ่านการต่อบทเนี้ยมันแตกต่างจากเรา
อะไรนะครับ
มันยากไหม คือเวลาตอนที่เราต่อบทกันผ่านจอเนี้ยกับต่อบทจริงๆอะความรู้สึกมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็แตกต่างนะครับเพราะว่าการที่เราได้คุยกับคนตัวเป็นๆกับคุยผ่านแอปพลิเคชันผมว่ามันแตกต่างกันอยู่แล้วครับทั้งเรื่องน้ำเสียงหรือว่าอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันครับ
มันต้องปรับตัวอะไรยังไงคืออย่างพอตอนเนี้ยต่อบทก่อนที่จะเข้าฉากจริงอะเราต้องไปปรับยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
คือเราต้องไปปรับตามความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ตามความรู้สึกอะไรนะครับ
ปรับความรู้สึก ปรับอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปรับอารมณ์
ใช่
ปรับอารมณ์ยังไงครับ
คือจากที่เราทำกับพี่เจนนี่ตอนนี้ก็คือต่อบทผ่านจอผ่านแอปผ่านอะไรเงี้ย
ครับ
กับ ระยะเวลาที่เราต้องไปเจอเขาในการแสดงจริงๆเนี่ยค่ะเราจะต้องปรับอะไรยังไง
ปรับอะไรเหรอครับก็ ที่ต้องปรับเลยก็น่าจะเป็นเรื่องวิธีการพูดไม่รู้ผมตอบถูกตรงคำถามครับเนี่ย <laughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องของวิธีการพูดหรือว่าพวก อาชีพต่างๆในละครอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าในละครก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะไกลตัวเราด้วยเราก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าน้ำเสียงวิธีการพูดเนี่ยเราก็จะ พูดเป็นตัวเราไม่ได้เราต้องพูดเป็นตัวละครตัวนั้นด้วยก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยครับ
ระยะเวลาในการต่อบทตอนเนี้ย ต้องหาแอปพลิเคชันต่างๆมันต้องอีกนานไหม
อีกนานไหมเหรอครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นถ่ายได้เมื่อไหร่ก็น่าจะตอนนั้นแหละครับ
อันนี้มันคือกลัฟต้องทำความเข้าใจบทด้วยตัวเองเลยปะ
ก็ด้วยครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปเจอทางพี่ทีมพี่ไก่ทุกครั้งเหมือนกันครับผมเราก็ต้องอ่านเองด้วยครับ
พี่ไก่ feedback ว่ายังไงบ้างคะ
feedback ก็อย่างล่าสุดเลยก็จะเป็นเรื่องของน้ำเสียงครับ การใช้น้ำเสียงหรือว่าอะไรต่างๆคือมันดูเป็น เหมือนกับตัวการ์ตูนมากเกินไป
อ่า
เพราะว่าเราอาจจะตีความผิดเองด้วยครับผมวันนั้นก็ต้องกลับไปทำการบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปอ่านบทเวิร์กช็อปเพิ่มเติมด้วยครับผม
อืมแล้วพอได้เห็นการแสดงสดๆของพี่เจนนี่ผ่านจอเป็นยังไงบ้าง
โหก็เขินนะครับเพราะว่าซีนมันเป็นซีนที่ ค่อนข้างจะสำคัญมากๆในเรื่องเลยครับผมก็เป็นซีนที่ พูดไม่ได้ใช่ไหมครับก็เป็นซีนโรแมนติกแล้วกันครับผมก็ได้เห็นพี่เจนนี่แสดงซีนโรแมนติกมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าครั้งนี้กลายว่าเราที่ต้องมาเล่นซีนโรแมนติกกับพี่เจนนี่เองก็เขินครับผม
เตรียมใจยังไงบ้างครับ
เตรียมใจ เตรียมใจยังไงก็พยายามจะไม่เขินที่สุดแล้วกันครับแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
แล้วพี่เจนนี่ว่ายังไงบ้าง feedback จากเขา
พี่เจนนี่แล้วพี่เจนนี่เขาบอกเขาโอเคนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่า น่าจะโอเคแล้ว
เดี๋ยวขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ มีใครถามเพิ่มไหมครับ
อ่ะฝากแล้วกันว่าแบบให้แฟนๆรอติดตามผลงานกลัฟเนาะ
ได้ครับก็ขอฝากติดตามละครเรื่องใหม่ของผมด้วยครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำนะครับผมก็ฝากติดตามไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวถ่าย on air เมื่อไหร่ก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมผมรบกวนขยับมาให้นิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอดีจะเอาโต๊ะออกนิดนึงนะครับผม แล้วขอเก็บภาพคู่นิดนึงครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณครับ